เดือด กานต์วิภากรประกาศกร้าว ตัดแม่ตัดลูก กูกับมึงเป็นศัตรูกัน หลังเสือลูกชาย โพสต์ข้อความอย่างนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวของครอบครัวร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ ดูท่าจะไม่จบง่าย โดยก่อนหน้านี้กานต์วิภากรกับลูกชายเสือ รวมถึงดรีมแฟนสาวของหนุ่มเสือ มีการโพสต์ข้อความโต้ตอบในพื้นที่ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องราววุ่นๆที่เกิดก่อนหน้านี้ โดยงานนี้ทำเอากานต์วิภากรเดือดเลือดขึ้นหน้า เมื่อลูกชายอย่างเสือ ลูกชายแท้ๆได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมว่าบางคนชอบเล่านิทาน เล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เล่าไปจนหลอนคิดว่าตัวเองอยู่ในนิทาน คิดว่านิทานที่เล่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ที่จริงมันก็เป็นแค่นิทาน เล่นเอากานต์วิภากรเดือดกราดแชร์โพสต์ลูกชายก่อนประกาศลั่นเป็นศัตรูกับเสือ ตัดแม่ตัดลูก แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง โดยการได้นำโพสต์ของเสือมาโพสต์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะเขียนข้อความแรงถึงลูกชายว่า ต้องการเล่นกับกูเองนะกูเอาแชร์ให้จะได้ให้ชาวบ้านเขารู้ไปเลยว่ามึงทำร้ายอะไรกูยังไง มึงเคยเป็นลูกกู กูเคยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมึง เรื่องเก่าที่คิดว่าเป็นเรื่องจริงที่มึงพูด หรือหมายถึงก็คือเรื่องเงินของกูไง มึงเอาเงินของกูคืนมาสิ แล้วกูจะถอนฟ้องทั้งหมด รวมถึงครอบครัวไฮโซสร้างโปรไฟล์หลอกมึงหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะที่ศาลถามแล้วมึงบอกศาลว่าเดี๋ยวไปนับก่อนว่าเงินเหลือเท่าไหร่ เงินของกูเอาคืนกูมาถ้าคิดว่าจะเป็นลูกผู้ชายจริง นี่คือเรื่องเก่าๆที่กูพูดแล้วพูดอีกจนเป็นนิทาน และคิดว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเงินนั่นมันเงินของกูจริงๆ มันก็เลยต้องเป็นเรื่องจริง คนอย่างมึงอะถ้ากูจะทำกูทำไปนานแล้ว ที่ผ่านมากูให้โอกาสสำนึกผิดมาขอขมาเพื่ออนาคตของตัวมึงเอง แต่ตอนนี้กูกับมึงตัดขาดกันนับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และผัวของกูก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเหมือนกัน มึงกล้าพูดกับผัวกูว่าให้ศาลตัดสินกูจะเอาโพสต์นี้แหละที่มึงโพสต์ได้ถ่อยขนาดนี้แหละ ให้อีพวกเปรตปลิงทำร้ายด่าแม่ ลามปามพ่อตัวเองอย่างสะใจโดยที่มึงไม่คิดอะไรเลย ไม่สนใจ มีความสุขบาปกรรมหนักมาก ถ้าเป็นคนอื่นใครแตะพ่อแม่เขาโดนกระทืบไปนานละ มีแต่พวกมึงที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านและทุกคนฝ่ายมึง ด่าแม่มึงทุกวัน มึงเป็นคน หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสียดายส่งเสียไปถึงเมืองนอกเมืองนา เรียนชั้นสูง หมดเงินไปเป็น10 ล้าน แต่ที่กลับมาคือความโง่งมและต่ำตม กูกับมึงเป็นศัตรูกัน กูจะไม่สงสารมึงอีกแล้ว มึงจะเล่นทางโซเชียลมาเลย แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง ต่อโพสต์หน้านะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ และเข้าใจปัญหาหนักหนาสาหัสนี้ แต่สำหรับคนที่คิดต่าง แค่อยากจะด่า อยากจะสะใจ มึงไปไกลตีนเลย กูรำคาญ ไม่ต้องมายุ่งในพื้นที่กู ไม่ต้อนรับ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัว พบกับฟ้าหลังฝน พบกับทางออกที่เคลียร์กันได้ลงตัวโดยเร็วนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ